ที่พักแมวกับหมาพักได้นะครับ เฮ้ยห้องดีอ่ะ ชอบมากเลย เนี่ยมันเอ้ยเลียว ไงวะเนี่ย
เรียวไม่ดื้อค่ะเรียวเรียบร้อย
เอ้ยดูวิว วิวสวยเห็นไหมเนี่ยเป็นน้ำตกออกมาเจอตรงนี้เลยเนี่ยครับเล่นน้ำได้นะครับตรงนี้ เรามารีวิวที่พักสระบุรีติดน้ำตกเลยนะเดี๋ยวพาไปดูด้านในนี่ครับสวัสดีลีน่า
สวัสดีลุงมาได้ยังไง
อ้าวไม่ได้เจอกันนานเลย
ไม่เจอกันนานเลย
นี่ครับเฮ้ยแมวพักได้นะ
หนูก็พักได้ หนูดุนะพี่ไหวเหรอ
<laughs> มีอะไรบ้างด้านใน
อันนี้ที่นอนดีมากนุ่มมาก
อ่า
แล้วก็มีตู้เย็นให้
นี่
แล้วก็มีกาต้มน้ำร้อนแล้วก็มีทีวี
เดี๋ยวพาไปดูรอบๆครับอันนี้บรรยากาศในห้อง
ห้องกว้างมากเลยนี่เขาแบ่งเป็นสัดส่วนนะ
อันนี้เอาไว้ให้แมวใช่ไหมเนี่ย
ให้แมวส่งไม่ใช่เลยนี่มุมแต่งตัว
ที่พักแมวกับหมาพักได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูห้องน้ำนี่
ห้องน้ำห้องสะอาดมาก
นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้นี่ครับห้องน้ำสะอาดมากเลยมีแมวด้วยเฮ้ยห้องดีอ่ะ
ห้องอย่างดี
ชอบมากเลย เนี่ยมันเอ้ยเลียว ไงวะเนี่ย
เรียวไม่ดื้อค่ะเรียวเรียบร้อยแมวบ้านนี้เรียบร้อยมาก
แมวเรียบร้อยมากดูดิ
แม่เรียวไม่ดื้อเลยอยู่บ้านก็แบบนิ่งๆไม่ดื้อโซดาก็เรียบร้อยเนี่ย
เข้าโน่นออกนี่นี่นะ
อย่าให้ขาขี้หน้าแม่สิลูก ไม่ดื้อค่ะนิ่งนิ่งนิ่งมาก
นิ่งมากเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ทั่วเลยพรุ่งนี้ดูวิว วิวสวยเห็นไหมเนี่ยเป็นน้ำตกออกมาก็จะเจออย่างนี้เลยนี่ บรรยากาศกลางวันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับน้ำตกออกมาเจอตรงนี้เลยเนี่ยครับเล่นน้ำได้นะครับตรงนี้ไปดูสาวๆตรงนู้นกำลังถ่ายรูปใหญ่เลย
ค่ากับการตื่นเช้าเนาะ
<laughs>
มุมนี้นั่งแล้วเกิดมุมนู้นก็เกิด
เฮ้ย เกิดอะไร
เกิดเป็นคนสวย
เอ้ยแต่ละดอก
มาเดี๋ยวจะให้พันลูกเลย ไปนะ
<laughs> มาวันเดียวได้รูปเป็นพัน เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปเป็นรังนกบาหลีที่พักราคาไม่แพงนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทอันนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ที่พักห้องที่เราพักเนี่ย สองพันสามร้อยหกสิบ บาทอันนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแมวจะออกมาไปดูก่อน เผลอไม่ได้นะเรียวแฮ่โอ้สปริงโย กระดิกหางมีความสุขมีความสุขกระดิกหาง
แล้วโซดากับริโอกลับแล้วยังไม่อยากกลับเลยเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะฝากกดติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายโซดาบ๊ายบาย
นี่ครับ